Ju-on คือคำสาปแช่งของผู้ที่ตาย ภายใต้อำนาจแห่งความเคียดแค้นมันทวีคูณและเพิ่มพูนณยังสถานที่ที่คนผู้นั้นเคยอาศัย และใครที่เกี่ยวข้องจะต้องตาย และคำสาปจะบังเกิดใหม่ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Ju-on ผีดุภาคที่ 1 หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้ง fanpage Facebook และ Instagram เปิดเรื่องมาที่เรื่องราวของริกะ ริกะเป็นอาสาสมัครที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานสงเคราะห์ชุมชน ในวันนี้หัวหน้าได้รับมอบหมายให้เธอไปดูบ้านโทโคยามิสักหน่อย เนื่องจากคนที่ไปคราวก่อนไม่รู้ว่าหายตัวไปไหน เลยไม่มีรายงานกลับมา รบกวนด้วยนะ ริกะจัง เธอก็เอออเธอเป็นแค่อาสาสมัครได้ลงงานสักวันจะเป็นไรไป ถึงแม้ไม่ใช่หน้าที่ แต่นายสั่งมาให้ทำไงได้ เธอเลยต้องไปที่บ้านหลังนั้น บ้านที่ทรุดโทรมกดกระดิ่งก็ไม่มีใครมาเปิด แต่ประตูไม่ได้ล็อก เธอเลยถือวิสาสะในการเข้าไปในบ้าน ช่างแสนสกปรกรกรุงรัง เธอเรียกหาใครก็ไม่มีใครตอบ จนไปเจอกับคุณป้าคนหนึ่ง ซึ่งตามทะเบียนบ้าน เธอคงจะชื่อคุณป้าซาจิเอะริกะจังพยายามพูดคุย แต่คุณป้าดูเหม่อลอย ไม่มีคำตอบหรือเสียงออกมาจากปากเลยสักนิด ริกะจังเห็นสภาพบ้านอย่างนั้น เธอเลยทนไม่ไหว อาสาจัดบ้านให้ เช็ดถูพื้นและเช็ดตัวให้กับคุณป้าด้วย เธอเป็นสาวที่แสนใจดี และแล้วเมื่อเธอขึ้นชั้นบน เธอก็ได้ยินเสียงกอกแกกดังมาจากในห้อง เธอเรียกถามว่าใครก็ไม่มีเสียงตอบรับ เธอเลยเดินเข้าไปไปหาต้นตอของเสียง จนไปเจอตู้อันหนึ่งที่ปิดผนึกอย่างมิดชิด เสียงมันดังมาจากในนั้น เธอได้ถอดเทปที่ปิดผนึกและเปิดดูในตู้ สิ่งที่เธอเจอนั้นมีแค่แมวน้อยสีดำ เมื่อเหลือกตามองเธอก็ต้องตกใจ เด็กผู้ชายซ่อนอยู่ในตู้ เธอหวาดกลัวมาก คนหรือผีก็ไม่รู้ เลยมาถามคุณป้าด้านล่าง แต่เช่นเคย คุณป้าเหม่อลอย และเธอก็ได้ไปเจอรูปที่ทิ้งไว้ในบ้าน และคาดว่าจะเป็นลูกของบ้านนี้ โทรไปถามสำนักงาน สำนักงานก็ไม่มีข้อมูล และเสียงโทรศัพท์บ้านก็ได้ดัง เป็นเสียงที่ฝากข้อความเอาไว้ ใจความว่าหวัดดีจ้านิฮิโตมินะ โคซามิอยู่หรือเปล่า พักนี้แม่อาการดีขึ้นบ้างไหม ฉันเป็นห่วงท่านมากเลยนะ ยังไงช่วยโทรกลับด้วย แค่นี้นะ และสายก็ได้ตัดไป ริกะก็มึนงง แต่ให้ทำยังไงได้ล่ะ หน้าที่สังคมสงเคราะห์เป็นของเธอ เธอเลยขึ้นไปข้างบน ทักทายเด็กคนนั้น สวัสดีจ้า ฉันชื่อริกะนะ มาดูแลคุณป้า เธอชื่ออะไรล่ะ เด็กคนนั้นก็ตอบว่าโตชิโอ ไม่ทันที่ริกะจังจะทำอะไรต่อ เธอก็ได้ยินเสียงพึมพำมาจากด้านล่าง คงจะเป็นเสียงคุณป้าที่ไม่เคยปิดปาก เธอเลยเดินลงมาดูเพื่อความแน่ใจ ใช่แล้วคุณป้ากำลังพึมพำอะไรบางอย่างอยู่ ริกะก็บอกคุณป้าพักเถอะนอนได้แล้ว แต่คุณป้ายังคงพึมพำสายตาก็จ้องมองณมุมมืดของห้อง เมื่อคุณป้านอนลง เงาจากมุมมืดก็มาคล่อมที่ตัวคุณป้า บีบตาคุณป้าเอาไว้ ริกะจังที่ได้เห็นเงานั้นถึงกับตกใจทำอะไรไม่ถูก และเธอก็ได้สลบไป เด็กน้อยโตชิโอะก็ได้มาดูตัวริกาและเรื่องของริกาก็ได้จบลงต่อมาเป็นเรื่องราวของคาซึยะอาศัยอยู่ในบ้านเก่าหลังนี้พร้อมกับภรรยาในคืนนั้นที่คาซึยะหลับไหลภรรยาของเขาก็ได้ตื่นขึ้นเนื่องจากเสียงดังในบ้านคาดว่าคงจะเป็นคุณป้าซาชิเอะที่นอนไม่หลับเลยออกมาเดินเล่นเมื่อตื่นเช้ามาก็เป็นไปตามคิดข้าวของรกรุงรังแม่สามีเอาอีกแล้วนะคาซึยะก็ปลอบใจภรรยาดูแลคนแก่ก็เหนื่อยแบบนี้แหละคงจะแปลกที่ทำให้กลางคืนนอนไม่หลับคงจะออกมาเดินเล่นและทำข้าวของรกรุงรังดูสิกลางวันหลับปุยเลยยังไงผมก็ขอให้คุณดูแลแม่ด้วยนะผมจะออกไปทำงานก่อนและก่อนที่คาซึยะจะออกไปภรรยาก็ได้เตือนว่าวันนี้อย่ากลับดึกล่ะน้องสาวคุณจะกลับมาบ้านนี่น้องสาวคุณเห็นโทรมาบอกว่าเป็นห่วงแม่มากเลยจะกลับมาเยี่ยมเมื่อคาซึยะออกไปทำงานภรรยาก็ทำงานบ้านจนเหน็ดเหนื่อยและเผลอหลับไปก่อนที่จะสะดุ้งตื่นจากเสียงดังในบ้านเธอตื่นขึ้นมาเช่นเคยคุณแม่ทำข้าวของแตกอีกแล้วเธอเลยเดินไปหาคุณแม่เพื่อพูดคุยแต่จู่ๆก็มีเสียงดังมาจากราวบันไดเธอเลยเดินไปดูเห็นแมวสีดำกำลังวิ่งขึ้นไปบนบ้านเธอเลยเดินตามไปและแวบหนึ่งเธอก็ได้เห็นขาของเด็กน้อยก่อนที่เธอจะเห็นได้ชัดเจนว่ามีมือน้อยๆลากตัวแมวไปเมื่อเธอตามไปดูชัดเจนเข้าไปในห้องเสียงแมวก็ร้องโหยหวนเสียงกรี๊ดของเธอก็ตามมาตัดภาพในค่ำคืนนั้นคาซึยะกลับมาถึงบ้านกลับมาแล้วครับเอ๊ะภรรยาหายไปไหนปกติเธอจะมารอรับเมื่อเข้ามาดูในบ้านก็เห็นคุณแม่นั่งอยู่แล้วนี่อะไรกันทำไมในบ้านรกรุงรังภรรยาไม่เก็บข้าวของเกิดอะไรขึ้นเนี่ยและแล้วคาซึมิก็ได้เจอกับภรรยาที่นอนสลบอยู่บนเตียงตาค้างไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบเขาได้โทรไปที่โรงพยาบาลทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่ามีบางสิ่งเดินผ่านตรงด้านหลังเขาเลยได้สำรวจดูใต้โต๊ะก็ไม่มีอะไรในตู้ก็ว่างเปล่าและเขาก็รู้สึกอีกครั้งอยู่ด้านหลังแน่ๆเขาหันกลับไปก็เจอแต่ภรรยาสำรวจใต้เตียงก็ไม่มีอะไรและแล้วบางอย่างก็ได้ปรากฏณข้างเตียงคือเด็กน้อยในร่างขาวโพลงคาซึยะถึงกับตั้งตัวไม่ถูกและแมวดำก็ได้ร้องอย่างโหยหวนมันเหมือนขู่อะไรบางอย่างอยู่ภรรยาของเขาก็เกิดอาการชักกระตุกอยู่สักพักก่อนที่จะสลบไปอีกครั้งแต่ดวงตายังเบิกโพลงคาซึยะถึงกับร้องไห้ขึ้นมาสภาพภรรยาเป็นอย่างนั้นและแล้วแววตาของคาซึยะก็ได้เปลี่ยนไปอย่างกระโดนอะไรบางอย่างสิงอยู่ในด้านล่างของบ้านน้องสาวของคาซึยะก็ได้กลับบ้านมาเธอมาด้วยข้าวของพรุงพรังกะว่าจะทำข้าวเย็นให้ทุกคนกินและเธอก็ได้เจอกับคุณแม่ไปทักทายแม่แม่ก็ไม่ตอบอะไรในส่วนของคาซึยะเธอกำลังอุ้มภรรยาไปไหนไม่รู้และแล้วคาซึยะก็ได้มานั่งรอน้องสาวอยู่ตรงบันไดน้องสาวที่ได้มาเจอก็ต้องตกใจนี่พี่เล่นอะไรพี่เล่นเนี่ยเรียกก็ไม่ตอบและพี่สะใภ้อยู่ไหนล่ะยังไม่ได้ทักทายกันเลยแต่คาซึยะกลับไล่น้องสาวออกไปจากบ้านตอนนี้เธอไปที่อื่นก่อนพี่มีธุระต้องสักสางยังไม่พร้อมที่จะคุยด้วยน้องสาวก็งงทำไมพี่ไล่ออกจากบ้านแถมยังพูดจาพึมพำไปอีกคาซึยะเมื่อน้องจากไป แววตาของเขาก็ได้เปลี่ยนก่อนที่จะขึ้นไปชั้นบนและภาพก็ตัดมาที่กระจกหลังกระจกบานนั้นมีเงาบางอย่างอยู่และแล้วก็จบเรื่องของคัตสึยะมาต่อในเรื่องราวของฮิโตมิผู้เป็นน้องสาวเธอทำงานอยู่ในเมืองวันนี้นึกถึงแม่เลยโทรไปที่บ้านแต่ก็ต้องเจอบริการฝากข้อความเธอเลยทักทายหวัดดีจ้าโทสมิจ้าอยู่บ้านหรือเปล่านะอยากรู้ว่าแม่เป็นยังไงบ้างจริงๆนะฉันเป็นห่วงท่านมากเลยยังไงโทรกลับด้วยละกันแค่นี้นะเมื่อวางสายจากที่บ้านเธอก็ตรงไปที่ห้องน้ำระหว่างที่ทำธุระเธอก็ได้เสียงกอกแกกเหมือนแม่บ้านจะทำความสะอาดอยู่เธอเลยไม่ได้คิดอะไรมากและเสียงโทรศัพท์ของเธอก็ได้ดังเธอก็คิดว่าพี่นี่พี่ใช่ไหมเมื่อกี้ฉันโทรไปที่บ้านนะฮัลโหลฮัลโหลและแล้วก็มีเสียงบางอย่างดังมาจากในโทรศัพท์ของเธอปลายสายคือใครพี่พี่เล่นอะไรอยู่อย่าแกล้งฉันสิฉันกลัวนะและสายก็ได้ตัดไปเสียงเคาะก็ดังมาจากหน้าประตูเธอก็ตอบว่าสักครู่นะคะเดี๋ยวออกไปเมื่อเธอออกไปจากห้องน้ำก็ไม่เจอกับใครแล้วเมื่อกี้ใครเคาะเธอรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเลยจะออกไปจากห้องน้ำแต่กระเป๋าของเธอไปเกี่ยวกับประตูทำให้พวงกุญแจที่ติดตรงกระเป๋าตกลงบนพื้นเธอเลยเอื้อมไปเก็บเมื่อก้มลงเท่านั้นแหละเธอได้เห็นบางอย่างออกมาจากห้องน้ำเธอหวาดกลัวมากเลยรีบไปแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยว่าตรงห้องน้ำชั้นห้างมันมีบางอย่างอยู่ช่วยเช็คให้หน่อยค่ะเจ้าหน้าที่ก็อมพระไปดูฮิโตมิก็ได้สังเกตยามคนนั้นว่าไปไหนและแล้วยามก็ไปถึงหน้าห้องน้ำและเธอก็ได้เห็นจากกล้องว่ามีบางอย่างคลืบคลานเข้าไปในตัวยามลากยามเข้าไปในห้องน้ำเธอหวาดกลัวมากไม่รู้จะทำยังไงดีรีบเข้าห้องไปพักผ่อนดีกว่าเธอขึ้นลิฟต์ไปผ่านทีละชั้นทีละชั้นโดยเธอเองก็ไม่ได้สังเกตว่าหน้าลิฟต์มีอะไรอยู่เธอเข้าไปในห้องพักผ่อนตามปกติและก็ต้องตกใจเมื่อเสียงเรียกเข้าได้ดังคนที่โทรมาก็คือพี่พี่บอกว่าตอนนี้ยืนอยู่หน้าห้องช่วยเปิดประตูให้หน่อยเธอส่องผ่านประตูก็เห็นพี่จริงๆแต่เมื่อเปิดประตูออกไปก็ไม่ได้เจอใครและแล้วเสียงโทรศัพท์ในมือก็ดังประหลาดเหมือนที่ได้ยินในห้องน้ำเมื่อกี้เธอเคว้งโทรศัพท์ทิ้งและกลับมาในห้องซุกตัวอยู่ในผ้าห่มเปิดทีวีดูเพื่อคลายเหงาแต่ทีวีก็เกิดอาการประหลาดผู้สื่อข่าวเปลี่ยนเป็นใบหน้าที่บิดเบี้ยวเธอตัดสินใจปิดมันไม่ดงไม่ดูแล้วน่ากลัวขนาดนี้และแล้วก็มีบางอย่างลากเธอจากใต้ผ้าห่มและเธอก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยจบเรื่องของฮิโตมิจังมาต่อกับเรื่องราวของโทยาม่ารุ่นพี่ที่สั่งให้ริกะจังมาตรวจสอบบ้านแต่เขาติดต่อริกะไม่ได้เลยมาดูบ้านนี้ด้วยตัวเองเมื่อเข้ามาในบ้านแล้วก็เจอกับคุณป้าที่นอนอยู่ในสภาพที่ดวงตาเบิกโพรงและก็ได้เจอกับริกะที่อยู่ในสภาพเมอลอยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้เลยตัดสินใจแจ้งตำรวจและแล้วตำรวจก็ได้มาถึงเขาได้ตรวจสอบว่าบ้านหลังนี้มีลูกชายคนโตชื่อว่าคัตสึยะและหาเบอร์ติดต่อมาแต่เมื่อโทรไปเสียงเรียกเข้ามันดังมาจากด้านบนเมื่อดูให้แน่ชัดก็เจอว่าคัตสึยะและภรรยากลายเป็นศพอยู่ในห้องใต้หลังคาในส่วนของริกะจังเธอก็อยู่ณโรงพยาบาลซึ่งมีมาริโกะเพื่อนสนิทมาช่วยดูแลเมื่อริกะจังดีขึ้นมาริโกะก็ออกไปทำงานหลังจากที่มาริโกะออกไปไม่นานทางตำรวจก็ได้มาสอบปากคำริกะจังเมื่อพูดคุยกันริกะก็ถามถึงโตชิโอว่าเจอเด็กน้อยคนนั้นบ้างไหม ตำรวจก็ตอบว่าไม่เจอแต่คุณริกะจังครับวงตระกูลนางะนั่นน่ะยังไม่มีลูกสักคนเลยนะริกะก็ตกใจอะไรกันและโทชิโอะที่เห็นคือใครเลยต้องจำใจมาช่วยตัดภาพมาที่ริกะจังหลังจากเธอออกจากโรงพยาบาลคุณตำรวจก็ได้แจ้งข่าวว่าโตชิโอะที่เธอเคยพบเจอเป็นเด็กในรูปนี้คือเด็กที่หายตัวไปเมื่อ7 ปีก่อนถ้าหากยังมีชีวิตอยู่ปัจจุบันคงเป็นเด็กอายุ11 ขวบริกะจังเมื่อได้ทราบข้อมูลเธอก็ตกใจจะเป็นไปได้ยังไงโตชิโอะที่เธอพบเจอยังเด็กอยู่เลยอายุไม่น่าเกิน10 ขวบและตอนนี้ก็ยังไม่มีใครพบเจอหรือเธอคนเดียวที่ได้เห็นตัวโตชิโอะและโตชิโอะยังเป็นคนหรือวิญญาณเธอก็ยังไม่แน่ใจตัดภาพมาอีกมุมหนึ่งมีคนพบศพคุณโทยาม่าหัวหน้าของริกะจังซึ่งตายอย่างปริศนาซึ่งตำรวจก็ได้ทราบข่าวนั้นในภายหลังทางตำรวจเลยต้องเอาไปสอบสวนคดีนี้ทิ้งให้อดีตตำรวจต้องมาสืบค้นด้วยตนเองเขาได้ดูภาพกล้องวงจรปิดณคอนโดของฮิโตมิในวันที่หายตัวไปเขาได้เห็นการหายตัวไปของยามที่โดนบางสิ่งลากตัวเข้าไปในห้องน้ำและสิ่งนั้นมันจ้องมองมาที่เขาจ้องมองด้วยสายตาที่เบิกกว้างนั่นเป็นสิ่งที่เขาหนีสิ่งที่เขาออกจากตำรวจสิ่งที่เขาไม่อยากพบเจอเขาไม่น่ากลับมาเลยตัดภาพมาที่ริกาในค่ำคืนที่ทุกคนหลับไหลเธอกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างมาหาเธอนั่นก็คือวิญญาณโตชิโอะแต่โตชิโอะไม่ได้มาคนเดียวเธอมากับอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิงกำลังจ้องมองริกาจังด้วยสายตาที่โบกโพลงเหมือนกันในส่วนของคุณอดีตตำรวจเขาได้เห็นแววตานั่นเขาตัดสินใจที่จะเผาบ้านหลังนั้นทิ้งเพื่อให้หนีห่างจากสิ่งที่เขาหนีมาตลอดชีวิตแต่แล้วจู่ๆระหว่างที่เขาราดน้ำมันอยู่เขากลับได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงพูดคุยกันจากชั้นบนเขาเลยเปิดประตูดูแสงสว่างจ้าก็ได้ปรากฏใบหน้าของสาวคนนั้นช่างคุ้นตาซะเหลือเกินเขาเลยเดินตามไปดูแต่แล้วจู่ๆเด็กสาวเหล่านั้นกลับหายไปแสงสว่างแปลเปลี่ยนเป็นความมืดก่อนที่จะมีบางอย่างคลืบคลานลงมาไล่ล่าเขาเขารีบวิ่งหนีและทางตำรวจก็ได้มาเจอตัวเขาพอดีทำให้กลุ่มตำรวจได้เจอชะตากรรมที่ไม่ต่างกันแต่ไม่ถึงกับชีวิตทั้งหมดแค่เจอกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติเท่านั้นและเรื่องราวของโทยาม่าก็ได้จบมาต่อในเรื่องราวของอิซึมิเธอเป็นเด็กสาวชั้นมัธยมวันนี้ก็ไปเรียนกับเพื่อนๆตามปกติและทุกครั้งที่เธอได้เห็นประกาศคนหายเธอก็ต้องทำหน้าเศร้าเนื่องจากคนที่หายคือเพื่อนสนิทของเธอเองวันนี้ก็ได้มาเรียนตามปกติและตรงนิทรรศการภาพถ่ายก็ไม่มีภาพเธอแปะเลยสักรูปเพื่อนๆเลยถามกับคุณครูว่าทำไมไม่มีภาพของอิซึมิเลยคุณครูก็ตอบว่าจริงหรอสังเกตดูหมดหรือยังงั้นเดี๋ยวครูจะไปตรวจสอบให้ละกันนะตกเย็นวันนั้นเธอก็เดินกลับบ้านเพียงลำพังเป็นอีกครั้งที่เธอต้องเจอไปประกาศคนหายเธอไม่กล้าจ้องมองมันรีบวิ่งกลับบ้านเมื่อถึงบ้านก็ไม่กล้ากล่าวทักทายแม่เพราะแม่ยังอาลัยอาวรณ์กับการตายของพ่อ ซึ่งพ่อของเธอก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คืออดีตตำรวจที่ไปยุ่งเกี่ยวกับคดีบ้านหลังนั้นซึ่งตายในเวลาต่อมาและเธอนี่แหละที่เป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของบ้านหลังนี้เธอกลับไปที่ห้องนอนทุกครั้งที่เธออยู่คนเดียวเธอจะรู้สึกว่ามีใครจ้องมองอยู่เธอต้องทนอยู่กับความหวาดกลัวนี้เพียงลำพังตัดภาพมาที่อาจารย์และเพื่อนสาวสองคนของอิซามิได้มารับรูปของอิซามิณร้านถ่ายรูปที่เพิ่งล้างมาเสร็จครูก็บอกเป็นความผิดของทางร้านที่ล้างรูปไม่ครบไม่ใช่ความผิดของครูซะหน่อยแล้วแต่ครูละกันเพื่อนสาวสองคนได้แย่งรูปนั้นไปให้อิซามิดูดีกว่าเมื่อไปถึงที่บ้านก็เจอกับแม่ของอิซามิที่อยู่ในสภาพอิดโรยอย่างกับคนเมากาวและขอตัวไปเจอกับอิซามิที่สภาพก็ไม่ต่างกันเลยหมกตัวอยู่แต่ในห้องที่มืดมิดเพื่อนจะเปิดผ้าม่านให้เธอก็กลัวเธอได้บอกว่า3คนนั้นกำลังจ้องมองฉันอยู่3คนนั้นไงโซโอริและเพื่อนๆอีก2คนเธอจำได้ไหมเพื่อนเราทั้ง3ที่หายตัวไปในวันที่ทั้ง3หายตัวฉันก็อยู่ด้วยทั้ง3ชวนฉันไปเล่นที่บ้านผีสิงหลังนั้นเพื่อพิสูจน์ว่ามันผีสิงจริงหรือเปล่าแต่ฉันเป็นคนเดียวที่กลับออกมาทั้ง3นั้นเคียดแขนฉันและจ้องมองฉันมาโดยตลอดพวกเธอก็ด้วยพวกเธออย่าเข้าใกล้ฉันนะอิซามิแทบคลั่งเหมือนเป็นคนเสียสติเพื่อนๆชวนคุยด้วยก็ถูกไล่ออกมาเมื่อออกมาจากบ้านคุณแม่ก็ได้กล่าวว่าอิซามิเป็นเหมือนพ่อเขาก่อนจะตายหมกตัวอยู่คนเดียวกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่เพื่อนๆทั้งสองก็ออกมาจากบ้านของอิซามิด้วยความงงงวยอาการของเพื่อนเป็นยังไงกันแน่และเพื่อนๆก็ได้เอารูปของอิซามิออกมาปรากฏว่าทุกรูปที่มีอิซามิไม่มีดวงตาอย่างกับลางร้ายที่กำลังจะเกิดเพราะว่าในค่ำคืนนั้นอิซามิได้ลงออกมาจากห้องมาอย่างห้องครัวและได้เจอกับพ่อซึ่งทั้งสองก็รู้ดีว่าทั้งคู่โดนอาถรรพ์จากการไปเกี่ยวข้องกับบ้านผีสิงและแล้วพ่อก็ได้จากไปด้วยความอาลัยอาวรณ์แต่นั่นเป็นแค่ความฝันของอิซามิเธอสะดุ้งตื่นแล้วทำไมเนี่ยหนังสือพิมพ์ที่เธอแปะไว้ที่กระจกมันหลุดออกเธอเลยเปิดผ้าม่านดูเธอก็ต้องเจอกับแววตาของเพื่อนสาวที่หายตัวไปเธอหวาดกลัวมากมาตามหลอกหลอนฉันอีกทำไมเธอลงไปชั้นล่างเพื่อขอความช่วยเหลือแต่เพื่อนๆทั้งสามยังตามเธอมาและด้วยความไม่ระวังตัวเธอโดนบางอย่างลากเข้าไปในมิติกระจกไปอยู่กับพ่อของเธอและไม่มีวันหวนคืนกลับมาและจบเรื่องราวของอิซามิริกะจังหลังจากผ่านเรื่องเลวร้ายเธอก็ยังทำงานเกี่ยวกับสังคมสงเคราะห์ต่อไปแต่ย้ายมาทำงานณสถานบำบัดคนชราชีวิตของเธอกลับเป็นปกติแต่ก็อยู่ไม่เป็นสุขเนื่องจากในค่ำคืนหนึ่งที่เธออาบน้ำอยู่เธอสัมผัสได้ว่ามีอะไรมาจับหัวบางอย่างยังคงตามติดชีวิตเธอในวันต่อมาริกะก็ได้มาเจอกับมาริโกะเพื่อนสนิทก็ชมว่าเธอสวยยิ่งทรงผมใหม่เข้ากับเธอมากเลยแถมในวันอาทิตย์นี้มาริโกะจังจะชวนเธอไปดูคอนเสิร์ตได้บัตรฟรีมา2ใบน่ายินดีมากเลยหิวแล้วไปกินข้าวเที่ยงกันดีกว่าและณร้านนั้นเองริกะจังก็ได้เจอกับโทชิโอะณใต้โต๊ะที่ร้านอาหารทำให้เธอขวัญผวาและอยู่ไม่เป็นสุขและขอตัวกลับบ้านก่อนเมื่อถึงบ้านก็ฟุบหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า เมื่อตกค่ำเธอก็ต้องรำคาญกับเสียงแมวที่ร้องโหยหวนมันยังคงตามติดในสมองเธอและเธอก็สะดุ้งตื่นคงเป็นแค่ความฝันมาริโกะจังโทรมาเพื่อถามไถ่ว่าเป็นอะไรบ้างริกะก็กล่าวขอโทษที่วันนี้ต้องทำให้วุ่นวายมาริโกะเองก็ตอบว่าไม่เป็นไรฉันกำลังทำงานของฉันอยู่ฉันมาที่บ้านนักเรียนคนหนึ่งที่ฉันดูแลเขาอยู่คนเดียวเลยรอพ่อแม่มา1 ชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่มาและแล้วริกะจังก็ได้ยินเสียงแมวนั่นดังมาจากโทรศัพท์เลยเรียกมาริโกะมาริโกะก็ไม่ตอบเพราะว่าแท้จริงแล้วมาริโกะอยู่ที่บ้านของโทชิโอนั่นเองด้วยความที่ริกะเป็นห่วงเพื่อนเลยรีบตามไปที่บ้านหลังนั้นเมื่อถึงก็ค่ำมืดดึกดื่นพอดีเปิดประตูบ้านก็เห็นรองเท้าของมาริโกะอยู่เธอพยายามเรียกหาเพื่อนใจหนึ่งก็เป็นห่วงใจหนึ่งก็กลัวเนื่องจากเธอยังขวัญผวากับบ้านหลังนี้แต่ก็ต้องสู้ขึ้นไปชั้นบนเพื่อไปหามาริโกะและเธอก็ได้เห็นสภาพของมาริโกะถูกลากไปที่ห้องใต้หลังคาเธอพยายามช่วยเพื่อนปีนขึ้นไปแต่สิ่งที่เธอเห็นคือวิญญาณผู้หญิงกำลังคลืบคลานเข้ามาหาเธอริกาต้องรีบหนีเธอลงมาด้านล่างส่วนกับกระจกและเธอก็เอะใจในกระจกมีอะไรจนเธอสัมผัสได้ว่าสิ่งนั้นไม่เคยห่างเธอไปไหนเลยมันยังคงตามติดเธออยู่ในร่างเธอและมันก็ได้ออกมาจากเสื้อของริกาทำให้เธอนั้นไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ก่อนที่มันอีกตัวจะลงมาจากบันไดมาจ้องมองริกายื่นมือมาให้เธอเหมือนไม่ได้ตามมาหลอกหลอนแต่มาเพื่อขอความช่วยเหลือแววตานั่นริกาเห็นมาโดยตลอดมันคือผีตนเดียวกันแต่มันต้องการอะไรไม่มีใครรู้และริกาจังก็ได้เห็นอีกคนที่ลงมาจากชั้นบนนั่นก็คือวิญญาณของคุณเซกิคุณเซกิที่ฆ่าภรรยาของตนเองผู้หญิงคนนั้นมาเพื่อขอความช่วยเหลือเธอต้องทุกข์ทนทรมานจากวิญญาณสามีที่ตามมาหลอกหลอนตั้งแต่มีชีวิตอยู่ถึงแม้โลกวิญญาณสามีก็ยังคงดุร้ายโทชิโอก็ได้แต่ขอความช่วยเหลือให้คนมาช่วยแม่แต่ทุกคนที่มายุ่งเกี่ยวต้องตายรวมถึงริกาจังและหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 6.7 เต็ม 10 คะแนนใครเข้าใจยังไงโปรดคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างเพราะหนังเรื่องนี้เป็นการเล่าเรื่องต่างมุมต่างเวลาแต่ทุกอย่างต่างเกี่ยวโยงกันหวังว่าจะเข้าใจกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ